งยังยไงเงยางังเงยเอามใส่พอดีบ่จักแรกเราใส่เฮ็ดยังเนี่ยเอาใส่อีกสะใส่น้ำได้ผลปอ่แซ่บสบายดีพี่น้องสบายดีทุกท่านสบายดีทุกคนได้ไปตามนั่นัอันหัวชิงครายขนะ

ลูกสลายางพันธุ์ทองหลวงจิบทองไล่หมื่จิบทองไล่หมื่นแหล่งสำคับบอดีบอ่อสาวเอยทองหลวงตอนนี้กำลังหล,ละะาหลาปลาเน่ทอดทอดทอดกลางปลาห้าการ,ะระสิบเอ็ดโมกห้ากระเที่ยง พายอนเบาแหงพายอนบาแหงเหมือนอ่อนเลยเบิ่งเด้อเอออาใส่ให้ลนเอเออกระถาช่องอัน mắt phá phi rồi Cho nó sẽ à, làm ăn Nó mắt chạy Cho bỏ cho ông xài ít thằng này, này Phong lông xa con Bỏ khôn gì đây <Ủa>?

ทอดปลาถอดกางลาคนคนวร้ายื่นนมี่หนบ่มีหดคนพี่น้องเลย เมียคยนงอแงน่ายทา,ยานก็คือได้เฮียนบุญไง เรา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 เป็นเป็นอันศาสนาคิดเป็นใบเลี้ยวคนจีฟังเอาแต่ว่าพังน้ำอื่นโภพี่น้อยมาเป็นมื้อนี้ เลปเป้นยังบ่บ่เป็นชาวชนเลปเป็นยังก่อเออเลาขายเาขายอืมายแนวคุยเถาอืมอันนาเกี๊ยวเลือดกระปวนไส่าแนน่าวดบ้านนี่อมกวบ้านนี่เลยมันไหวมาหาหมอมากระชิทันคนพอเฮงแล้วก็ออกไปหมดได้อ แล้วเราจะขาดงไปได้ไดขาดนะวางเค่อใชเนี่ยนะเก้าโมงนี่ทนะุกคนรถอันบมฮูจักขึ้นมาตะเก็บบังพีีเงินเมยตาวาวะเมย์ถาวนกองเสียแล้วอ้าว้เป็เนี่ยวะเพื่อมือนะี่เพื่อนางคุณหมก แม่ก ja ok ับยงเดามาฟังเบิง so มือน <that> ี่ไแม่กัฟังเบิงมือนี่ละมากป้ามันป้สวรรค์เป็นยังไปเห็ดบุญเออแต่ว่าเป็นนั่เป็นนี่บไปบุญกรจามบรรยากาศในครัวองบ่มีเัคยคนคนก็นอก

เป็นโมเป็นเพื่อนกันไปยน้คือเนาะเฮ้ยอันนั้นหาข่าวชูเขาไม่เธอคิดไหนเน้ะโ้ขามันน่าฮ่มนน่านะหันนะน่าเดเนะครคนมาคนมาขายอีกยังก่วน จะใครเงี้ยไปซิบนะได้ไปซิบไปสร้างนายนทำงานยากช่องใบหนึ่งก็จะได้